สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel ก็พามากินชาบูหมูอู๊ดที่เชียงใหม่ค่ะ หลังมอเชียงใหม่นะคะ
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยได้จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม
วันนี้กินที่นี่ค่ะ ชาบูหมูอู๊ด ไปค่ะ ปังเย็นปังปัง มาถึงก็ลงมือทานกันเลยค่ะ ที่นี่เขาคิดเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็มีทั้ง น้ำชาบูใสกับน้ำดำนะคะ เราก็เลือกน้ำดำทั้งสองน้ำเลยค่ะ แล้วก็ไปหยิบผักกันมาเลยค่ะ แล้วก็หมูนะคะ สั่งเป็น เป็นถาดๆมาได้เลยนะคะ น้ำจิ้มที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกหลายรสชาตินะคะ มีทั้งซีฟู้ดค่ะ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ คือใส่ผสมกันแบบนี้นะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ สันคอสไลด์นะคะ สามชั้นสไลด์ เนื้อหมูสไลด์นะคะ ก็จะแบบมาแบบบางๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอามาจุ่มนะคะ กับน้ำที่เราต้มให้เดือดนะคะ น้ำซุป แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวผักก็มีความสดค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มนะคะ มีสามรสด้วยกันค่ะ ที่นี่เขาจะมีเซตทะเลกับเซตเนื้อด้วยนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราไม่ทานเนื้อนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่อยากกินของทะเลค่ะ เราก็กินแต่หมูค่ะ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ หัวละ สองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครทานเนื้อนะคะ ก็น่าลองนะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อริบอาย สั่งมาจากญี่ปุ่นและออสเตรเลียค่ะ ใครที่ทานเนื้อน่าลองค่ะ
มีต้องเอาออกจากกระทะปุ๊บก็จิ้มน้ำจิ้มเลยแล้วก็กินอ่ะ เฮ้ยพอมันจุ่มน้ำจิ้มปุ๊บมันก็จะหายร้อน มันจะเข้มข้น
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การพามาทานชาบูหมูอู๊ดนะคะ ที่หลังมอเชียงใหม่ก็จบแล้วค่ะ ใครที่ผ่านมาเชียงใหม่นะคะ ก็อย่าลืมมาแวะชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะพาไปกินอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ต้องไปก่อนค่ะ ขอตัวทาน ชาบูกันต่อนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ